สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ฮ่าฮ่า บอกแล้วเป็นลูกสาวเดียวอยากได้กินอะไรก็ต้องได้กิน <laughs> ล่าสุดก่อไฟให้ลูกแล้ว <laughs> อืมกินข้าวโพดติดฟันอืม
ไม่ได้ขอไอ้ของหน้าย่างมาใหม่พ่อกันหน่อย คือขอให้แอนมาเด้อ
นี่เราก็
สองอย่างก็คือไอ้ไม้อันเดียวก็จะให้
ไม่ไฟ
กลางกลางก็แล้วตัว
ไม่ไฟเดียวกะเฮาบ่มีแปลไม่ไฟเนาะ
เขาก็สิมีบ่
ถ้าตรงนี้แหละเขาอย่างขาย
เราจะย่างข้าวโป่งกินนะคะ
บ่เขาย่างขายเขาก็สิบ่มีแค่เขานั่น
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะแม่
กระโปรงนี่เนาะ
เอาเกียบ
ภาษาไทยเรียกข้าวเกรียบ ภาษาลาวเรียกข้าวโป่ง
เขาเกียบยังไงมันเขาโปรงคักๆจะไม่เขาเกียบจังไหนเขาเกียบมันก็สีแดงตัว
เขาบอกว่ากระทาไทยก็เรียกเขาเกียบ
ภาษาไทย
แม่นี่อะหน่อย
ข้าวเกี่ยว
ข้าวเกรียบภาษาไทย ภาษาลาวข้าวโป่ง แม่ซื้อมาหมดกี่บาท
แม่ซื้อมาพันหนึ่ง
แม่ซื้อมาพันหนึ่งนะคะ มันเป็นแผ่นละห้าบาทเนาะ นู่นอยู่กองใหญ่ๆอยู่ก็โต๊ะนู่นนะคะ ลูกอยากกินก็ต้องได้กิน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
ของแม่น่ะใส่ก่อนเนาะ ฟืนอะไร
ว่าเอาฟืนเอาหยังใส่ก่อนเนาะ
เออ
เฮ้จุ่มห่างเขาเลยนะ มา เท่ไหมเท่
นี่เด้แก้วอยู่หน้ารถเจ้าเด้
หาแต่แก้วเนาะ แต่กินเบียร์ที่ละ
เออแก้วประจำ
แก้วอันปะ
กิน
ตำแหน่งแกเลย
นี่แหม่นี่แหม่แก้วปาดนี่แหม่เจ้าก็กินได้ตัว
หา
เจ้ายักษ์กินหลายแค่กรึบก็พอ
ล่าสุด หาแก้วกินเหล้านะคะ โอ้ย นี่
เออนั่นละ
ดูทำดูทำ
แก้วกินน้ำหัว
เอ้ย
แต่ว่าอีแม่อีแม่บ่มาตีอีแม่ ข้าเด็กน้อยอยู่บัดได้แท้เจ้าของมิง
แต่แกแต่ของเมื่อย
พี่แอนฟังไว้เด้อ พี่แอนหนูรู้พี่แอนดูคลิปหนูอยู่พี่แอนฟังเด้อ
เจ้าของมิงมาไม่รอดสังขารไปไม่ได้
<laughs> นี่อ่ะทำไมกล่องหนูเป็นแบบนี้ล่ะทุกคน เอากล่องหนูคือเป็นสีแปลกๆ
งานกระทำลูกสาวหิวก็ยังดอกไฟย่างกระโปรงลูกสาวกินแล้วนี่เอฟซีเอ้ย
นี่ว่าแต่ลูกหนาอ้วนเจ้าของก็หนาอ้วนคือกันแหละ
แสดงว่าโทรศัพท์มันไม่ดีไปซื้อใหม่เนาะ
อะตังมา <laughs> ดูบ่จังยิ้ม
พ่อหน้าอ้วนนั่นเลย
เขาก็ไม่เลยล่ะ แม่เลยคือว่าแต่ลูกหนาอ้วน
อ้วนแต่แม่ลูกสองคนนี่นี่
ว่าแต่ลูกก็หนาอ้วนพอแล้ว
ทำ ทำจะหนาบวมมั้งหรอ
อุ้ยเสียงเพลงเขานี่ขอหยุดก่อนนะคะนี่เราก็ได้แล้วนะคะทุกคน พอย่างไปนะคะใหม่ข้างหนึ่ง ว้าว
พอคุยเนาะสุดท้ายกับใหม่
<laughs> ว้าว เรากินดีอยู่แล้วเนี่ย
ตัวอะไรนะเนาะ
ว้าวว้าวว้าว อร่อย
หวาน
หวานอยู่นะเนี่ย
เอาตัวนี้ให้ชิม
ตรงนั้นไม่ถูกมันก็ยืดออก ตรงนั้นมันก็ขาว
พอโทรโทรย่างหน่อยเร็ว
อืม
คลิปลง YouTube หน่อยเร็ว
มัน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 ชุบ
เร็วช่วยลูกหาเงินเดือนก่อน
แต่ว่า มันนั่นเดี๋ยวผมจำพริกบ่อยอ่ะอ่ะ
ไอ้แม่หนูเหรอย่างโชว์
อ่ะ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 
เอ้าเร็ว อืม
กินต่ออกอ่ะ
อืมช่วยลูกหาทำมาหากินก่อน
ตกหลุมเองมัน
พี่ไม่ต้องให้มันดำนะนี่เดี๋ยวมันขมเอาถ้าสองแผ่นให้ลุงเหลืองพอ
อืม อร่อย
บอล บอลเลย
พริกพริก
มันไม่ติดเหรอ
เอาไง
อืมไม่มันไม่ได้เว้ย
พริกพริกพริก อันนี้ข้าวโป่งนะคะ ซื้อมาพันหนึ่งเนาะแผ่นละห้าบาทนะคะแผ่นละห้าบาทจะซื้อไปทำนงทานนะคะวันที่เก้านี่วัดบ้านน้องโตนะคะ ไม่ยืดด้วยนะ
มันติดเอง ที่ก็ไอ้มันขาดนี่แหละ
ยืดละ
งอแหละ
งอละ
งอเพราะว่ามันขาด
อืม แม่เตรียมเหลามาให้แล้ว ย่างครับย่างไม่ไม่แล้ว ไม่แล้ว แม่พ่อไม่แล้วแม่ เออมันก็ขยายอยู่นั่นน่ะ
มันขยายอยู่แต่มันมันไอ้นั่น ก็นั่น
ไม่แล้วนะไม่แล้ว อืม ไปแล้วของพ่อนะไม่หรอ แม่มา
ยังไม่สุกเลย เออ
ลุกอยู่ อืม
พอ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 
แม่เลยมาอีกแผ่นหนึ่งเร็วปิดคลิป ให้แม่ให้ใคร อืม
มันไม่มันติดแต่เราไม่ติดมันย่างได้ดีอยู่
ยัง
ไปเลย
ข้าวรับยวนมาให้หน่อยได้ไหม
เออเราอยู่วันแล้ว
พอไปแล้ว พอไม่ทำไมตอนนี้ไม่กินข้าวแล้วข้าวสุกเลย
พอไปแล้ว
ก็ได้เดี๋ยวกัน
มันจะ มีไอ้ต้มไม้ในปลาร้อยู่ดิ
อืมเออ
มันตาผึ่งจังหน่อย
แฮ่ดอก เราจะมาชมฝีมือย่างของแม่
แข่งกันเลยแม่กับพ่อคนใครอยู่เกี่ยวกัน
อือหือข้าวโป่งนะคะข้าวโป่ง
ถ้าเป็นไม้นี่ไ
ตัวใช่
ภาษาภาษาไทยเรียกข้าวเกรียบ ภาษาลาวเรียกข้าวโป่ง
ถ้ามันเป็นไม้มันก็ยังไง มันติดในรูไอ้ไอ้ไม้ปิ้งแตกไม้ปิ้งขาด
มาแล้วมาแล้ว
แม่มัน
สรุปแล้วไหม้ทั้งคู่
มันกระเป๋า
อืมเอาลูกอ่ะอืมมาให้มันนะ
แบ่งมันกินนะวะ เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> เอา
หนูก็จะให้มันหมดว่ะ
ไป เอาก็ลูกแม่เนาะ เครียดให้หนูอีกแหละ
มัน
ขาไปแล้ว
ตะเน่บอกถ้าไม่กินข้าวไปหาตะเน่เลยดอก
อืมไม่หาตะเนียไปหาบอนนอนกินเจ้าของหนึ่ง ไม่แล้วไม่แล้ว อืม
อร่อย
<laughs> นี่ก็หมาอีก <laughs> อันนี้เรียบร้อย อืม คักนอน แต่จะบอกว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมากๆเลยชอบ
ก็ตำ